สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุเอาบอนพื้นบ้านนะคะที่เลี้ยงง่ายๆมาฝากนะคะชื่อทองพันชั่ง ทองพันชั่งเนี่ยเป็นบอนโบราณนะคะเนี่ย ซึ่งไม่ค่อยจะมีคนเลี้ยงป้าสุไม่เห็นคนจะค่อยจะสนใจเขานะแต่เขาเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายมากๆเป็นบอนพื้นบ้าน ต้นนี้เหรอคะคนอื่นยุบคนอื่นติดเชื้อรา ต้นอื่นถูกตัดยังไงต้นนี้เขาก็ไม่ตายไม่เป็นอะไรเลยค่ะ แถมเวลาที่ตู้ของ ต้นนี้เป็นของคุณบ้านคุณเก่งนะคะ บอนสีบ้านคุณเก่งที่โดน ไฟไอ ตู้เขาร้อนจัดแล้วก็ยุบหัวกันไป น้ำแห้งอะไรเงี้ย มีต้นนี้แหละค่ะที่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ เขาก็แตกยอดแตกต้นเล็กออกมากันเป็นพุ่มเป็นพวง ซึ่งเป็นบอนสีโบราณที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะเขาจะเหมือนคล้ายๆกับ ปลาบู่ทองอย่างนั้นนะคะประเภทนั้นนะคือ แตกใบง่ายแตกกอง่ายด้วยแตกหน่อเงี้ยค่ะ พื้นใบเขาก็สวยเป็นพื้นใบสีเขียวอ่อนนะคะเนี่ย กัดสีตรงกลางใบก็เป็นสีแดง ก้านสีเขียวนะคะ แล้วก็เป็นบอนใบยาวใบผิว สะโพกรัดนะคะก็จะมีสะโพกคอด หูฉีกถึงสะดือค่ะประมาณนี้เขาจะเรียกบอนหูฉีกถึงสะดือนะคะ กัดสีกันแต่ใบเล็กเลยนะคะใบเล็กๆเขาก็กัดกันแล้วเนี่ยค่ะกัดสีตรงกลางเป็นสีแดง ตรงระหว่างของ ก้านก็จะสีตรงคอก็จะเขียวนวลๆออกนวลๆหน่อยใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะเป็นบอนที่เลี้ยงง่ายๆมากเป็นบอนพื้นบ้านของเรา ซึ่งก็มีมานานแล้วเนาะแต่ไม่ค่อยจะมีคนนิยมเลี้ยงป้าสุจะไม่ค่อยได้เจอ ตามสวนอะไรเขาคงเหมือนแบบ เป็นบอนราคาถูกอะไรหรือเปล่า <laughs> เหมือนปลาบูทองนะคะป้าสุก็ไม่ค่อยจะเจอตามสวนใหญ่ๆกับตามฟาร์มใหญ่ๆนะคะแต่เขาก็เป็นบอนโบราณเนาะ อันนี้คือทองพันชั่งค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนโอ้ยมีทองพันชั่งนี่ใช่ไหมคะรวยละ สมัยนี้มีทองพันชั่ง10ต้นก็ไม่รวยค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ นี่ค่ะเขาก็สวยงามของเขานะคะเนี่ย ป้าสุก็ว่า เขาแตกกอง่ายดีแล้วก็ยังจะมีอีกต้นหนึ่งนะคะป้าสุไม่ได้ไปถ่าย คือต้นเนี้ยอยู่กลางแจ้งแล้ว ใบจะกัดเป็นสีแดงหมดเลยค่ะ คือจะมีแดงเข้มอยู่ตรงกลางก็จริงตรงจุดเนี่ยค่ะแต่รอบๆที่สีเขียวกลายเป็นสีแดงหมดเลยเวลาที่เขาอยู่โดนแดดจัดๆนะคะ เขาเลี้ยงง่ายมากเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมสวัสดี